Advanced Notification ปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> ผู้ติดตามทางช่อง
Advanced Notification.
YouTube นะครับ มาอีกแล้วนะครับ กับสื่อการแจกโปรแกรมแจก แจกโปรแกรมนะครับนะครับ ผมเนาะนะครับเนาะโปรแกรมอันไหนที่เข้าถึงพวกเรานะครับชาวตามองไม่เห็นหรือตาทางเขาเรียกตาพิการทางด้านสายตาอย่างเนี้ยนะครับ ผมก็ <coughs> พยายามหามาให้นะครับเนาะก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับนะครับ ก็ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ผมทำเหมือนเหมือนคลิปก่อนๆมานะครับเนาะนะครับผมก็วันนี้เป็นแอปอ่าเป็นเสียงแอปอ่าเป็นแอปการแจ้งเตือนนะครับ มีห้าร้อยเสียงนะครับเนาะนะครับ แต่มันเป็นไฟล์ Google Drive นะครับเนาะนะครับ ผมก็จะวางลิงก์ไว้ให้ไปโหลดกันนะครับ โหลดเสร็จนะครับ ก็ไปแตกไฟล์ แตกไฟล์เสร็จก็เลือกที่จะเก็บไว้ในที่จะเก็บในเครื่องนะครับก็ไปเปิดก็เข้าไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ไปเปิดนะครับ ก็ไปใช้ได้เลยนะครับเนาะจะเอาเป็นเสียงการแจ้งเตือน ไลน์ Messenger นะครับ ได้หมดเนาะนะครับ เสียงเรียกเข้าก็มีนะครับเนาะทีมหนึ่งทีมสองเราก็ไปตั้งได้นะครับเนาะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปหา <coughs> แอปที่มันแปลกๆใหม่ๆมา แต่ผมต้องดูก่อนนะครับว่ามันเข้าถึงหรือเปล่าเนาะถ้ามันไม่เข้าถึงผมก็ไม่เอามานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนาะเป็นสื่อการเรียนการสอนก็ว่าไปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เห็นถ้าเห็นเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากแชร์แชร์กันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ โชคดีและสวัสดีครับ